สารีบุตรถามพระผู้มีพระภาคว่า ให้ทานอย่างไรได้ผลใหญ่ และอานิสงส์ใหญ่และให้ทานอย่างไรได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ อานิสงส์ใหญ่คืออะไร การให้ทานนั้นสามารถปรินิพพานได้ เป็นอริยบุคคลได้นั่นคืออานิสงส์ใหญ่ ในเจ็ดประการที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสบอกกับสารีบุตร ฟังเทคนิคในการให้ทานดีๆนะเราสามารถปรินิพพานได้ ด้วยเพียงการให้ทาน อันดับแรกได้แค่ผลใหญ่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่คืออะไร พระองค์บอกสารีบุตร บุคคลบางคนในโลกนี้ให้ทานโดยความหวังผล มีจิตผูกพันในผล มุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้ เขาจึงให้ข้าวน้ำผ้า ยวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัย ประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ ครั้นตายแล้วพวกนี้จะไปเกิดเป็นเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกะ แต่เมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเขาจักเป็นอาคามี คือเขายังเป็นผู้ที่ต้องกลับมา กลับมาไหนกลับมาในกามภพ อาคามีเป็นผู้ที่ ยังละ กามโยคะไม่ได้ ยังละภวะโยคะไม่ได้สองสังโยชน์ตัวนี้ยังละไม่ได้ พระผู้มีพระภาคจะเรียกว่าเขาคืออาคามี แต่ถ้าละ กามโยคะได้ คือเป็นพวกกามโยคะวิสังยุตโต พวกนี้จะถูกเรียกว่าอนาคามี แต่ยังละภวะโยคะไม่ได้ เขาคืออนาคามี อย่างนี้ จากนั้นพระศาสดาก็ตรัสบอกกับสารีบุตรต่อ บุคคลบางคนในโลกนี้ ไม่ได้คิดอย่างนี้ไม่ได้คิดว่า หวังผลในทานมีจิตผูกผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้ แต่เขาคิดว่าให้ทานเป็นการดี พวกนี้จะมาเกิดในเทวดาชั้นดาวดึงส์ แต่เมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเขาก็ยังเป็นผู้ที่ต้องกลับมาคือเป็นอาคามีอีกเช่นกัน เมื่อยังต้องกลับมาในกามภพ กามภพนั้นถูกแบ่งเป็นห้ากลุ่ม นรก กำเนิดเดรัจฉาน เปรตวิสัย มนุษย์ และเทวดากามภพ ดังนั้นพวกนี้เมื่อกลับมาก็ยังไม่พ้นจาก นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย บุญกริยาที่โยมทำได้ผลอยู่ ไปเป็นเทวดาแล้ว แต่ตายจากเทวดาคือเมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่ โยมก็ยังต้องเป็น อาคามี คือต้องกลับมาสู่ก้อนนี้ ซึ่งมีสิทธิ์ไปสู่สามคติข้างล่าง ในปริมาณเท่ากับดินมหาปฐพี เพราะพระองค์เนี่ย บอกว่าเทวดาทั่วโลกธาตุเนี่ย เมื่อตายแล้วเนี่ย มาเกิดในสามคติข้างล่าง เกือบทั้งหมดเลย โดยพระองค์เนี่ยเอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมา แล้วถามสาวกว่าดินที่ติดปลายเล็บของพระองค์กับดินในมหาปฐพีนั้น อย่างไหนมากกว่ากัน สาวกบอกว่าดินมหาปฐพีมากกว่าเทียบกันไม่ได้ กับดินที่ติดปลายเล็บของพระองค์ พระศาสดากำลังบอกว่านี้คือน้อยนั้นคือมาก ดินมหาปฐพีคือปริมาณที่มาก และดินปลายเล็บคือคำว่าน้อย พระองค์บอกว่าสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วกลับมาเกิดเป็นเทวดามีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้ว กลับไปเกิดในนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ ตรัสเทวดาครั้งที่สอง สัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้ว กลับมาเกิดเป็นมนุษย์มีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้ว กลับไปเกิดในนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ นี่คือคำตรัสของศาสดาเราซึ่งผิดไม่ได้ ผิดไม่ได้ ถึงโยมไปเกิดเป็นเทวดาตายจากเทวดาแล้ว ต้องลงมาสู่สามคติข้างล่างนี้อีก นี่แหละ คือทานที่วางจิตยังไม่ถูกต้อง จึงได้แค่ผลใหญ่แต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ นี่บอกบอกแค่สองเหตุผลของการวางจิตนะ พวกแรกหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจักได้สวยผลของทานนี้ พวกที่สองคิดว่าให้ทานเป็นการดี พวกที่สามทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย พวกที่สี่ คิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่า พวกต่อมาไปเชื่อฤาษีโยคีที่แนะนำมาในครั้งก่อน พวกต่อมาคือพวกที่ ให้ทานเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ หกพวกนี้ ได้เทวดาสูงขึ้นสูงขึ้นมาเรื่อยๆตั้งแต่ จาตุมาหาราชิกะดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดี ปารนิมิตวสวัตตี แต่หลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้ว พวกนี้ทั้งหมดต้องกลับมาเป็นอาคามี ยังเป็นผู้ที่ต้องกลับมาสู่สังสารวัฏไม่พ้นนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยไปได้ พวกที่เจ็ดพวกเดียวเท่านั้น ที่มีการให้ทานแล้ววางจิตถูกต้อง วางจิตอย่างไรพระองค์บอกว่าสารีบุตรบุคคลบางคนในโลกนี้ ไม่คิด อย่างนี้ว่า ให้ทานโดยความหวังผลมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้หรือให้ทานเป็นการดีคิดทั้งหกแบบเนี่ยไม่คิดเลย แต่เขาให้ทานด้วยการคิดว่า เราจะให้ทานเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตเป็นบริขารจิต เขาจึงให้ข้าวน้ำผ้ายวดยาน ระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ ครั้นตายแล้วเขาจะไปเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง เมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่ในพรหมกายิกาแล้ว เขาจะเป็นอนาคามี เป็นผู้ที่ไม่ต้องกลับมา ไม่ต้องกลับมาสู่กามภพ ก็เหลือรูปภพกับอรูปภพสองก้อนนี้ ที่เขาจะไปเกิด อนาคามีเป็นคุณสมบัติของอริยบุคคลขั้นที่สาม ต้องมีคุณสมบัติคือกามโยคะวิสังยุตโตวิสังยุตโตแปลว่าพลากแล้ว โยคะแปลว่าเครื่องผูกพลากแล้วจากเครื่องผูกในกาม กามพระองค์ให้คำจำกัดคำจำกัดความคือ ความกำหนัดไปตามอำนาจความตริตรึกนั่นแหละคือกามของคนเรา บาลีใช้คำว่าสังกัปปราคะ พระองค์บอกว่าอารมณ์อันวิจิตรในโลกนั้น หาใช่กามไม่ อารมณ์อันวิจิตรในโลกนั้นไม่ใช่กาม แต่ความกำหนัดไปตามอำนาจความตริตรึกนั่นแหละคือกามของคนเรา อารมณ์อันวิจิตรในโลกก็มีอยู่ตามประสาของมันเท่านั้น บุคคลผู้มีปัญญาจึงนำออกเสียซึ่งฉันทะคือความพอใจ ในอารมณ์อันวิจิตรเหล่านั้น